บทที่ 180 ไม่ใช่เพื่อความอมตะเพียงเพื่อให้คุณกลับมาในฝุ่นสีแดง คิงมูต้องการขอความเข้าใจที่ชัดเจนจากจักรพรรดิแต่ขณะนี้จักรพรรดิอยู่ในสภาพที่เอ็กโอนเอาสิ้นพระชนและไม่สามารถตอบคำถามของเขาได้เลย ลืมมันซะเถอะตราบใดที่คุณรอครั้งต่อไปที่คุณกลับไปสู่โลกแฟนตาซี คุณจะเข้าใจโดยธรรมชาติ คิงมูส่ายหัวแอและทิ้งเรื่องนี้ไว้เบื้องหลังจิตใจของเขา ไม่ว่าจักรพรรดิผู้โหดเหี้ยมจะขออะไรจากเขา เมื่อเธอตื่นขึ้นมาและคิงมูกลับมาอีกครั้งเธอก็ถามได้อย่างเป็นธรรมชาติ หัวเง่อคุณเตรียมพร้อมแล้วเราจะออกเดินทางในอีกสักครู่ ชินมู่แตะที่หัวเล็กๆของหลิงหวงแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม หัวเง่อไม่มีอะไรต้องเตรียมตัวแค่อยากจะติดตามซุนแชงบ่อยๆ หลิงฮวงเอ๋อลูบแขนเสื้อของคิงมูเบาๆด้วยใบหน้าของเธอดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสุขในใจของเธอมันเป็นโชคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอแล้วที่สามารถติดตามคิงมูได้ รอให้ฉันเตรียมการขั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะเริ่ม ดวงตาของคิงมูส่องประกายแวววาวเขาเดินไปที่พระราชวังใหญ่ที่อยู่ตรงกลางของพื้นที่ต้องห้ามของแชงคังเป็นโมฆะ งานเขียนของพระเจ้าชิ้นหนึ่งโผล่ออกมาจากปลายนิ้วของคิงมูและในตอนท้ายมีงานเขียนของพระเจ้าที่แตกต่างกันหลายร้อยประเภท จัดเรียงอย่างประณีตในความว่างเปล่า เหมือนคัมภีร์สัญชาตญาณในการฆ่า ไปกับคิงมูจิบเบาๆและบทกวีนี้ก็สว่างขึ้นและแม้ว่ามันถูกตราไว้ในความว่างเปล่า มันก็ค่อยๆจางหายไปราวกับว่ามันไม่เคยมีมาก่อน ท่านอธิการนี่มันเรื่องอะไรกัน หลิงหวงเอ๋อเดินอย่างระมัดระวังไปที่ด้านข้างของฉินมู่ สีหน้าของเขาดูงุนงงเล็กน้อยจากบทความหลายร้อยเรื่องที่คิงมูเพิ่งเปิดขึ้นมาเธอรู้สึกถึงลมหายใจอันทรงพลังที่ทำให้เธอตื่นเต้น อย่างไรก็ตามเธอไม่รู้บทบาทของเทพเจ้าหลายร้อยองค์เหล่านี้ นี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่ฉันเตรียมไว้ให้กับผู้ที่มาสาย ฉินมู่มองออกไปจากพื้นที่ต้องห้ามอย่างครุ่นคิด และดวงตาของเขาดูเหมือนจะทะลุผ่านพื้นที่หลายพันไมล์และโยนเข้าไปในพื้นที่จำกัดของชีวิตหลายแห่ง หลังจากเฝ้าดูมาเป็นเวลานานในที่สุดคิงมูก็ถอนสายตาออกไปและจับมือเล็กๆของลิ่งหวงแล้วพูดว่า โอเคเราจะออกเดินทางแล้ว หลังจากพูดจบคิงมูก็ยื่นมือออกไปในความว่างเปล่า ช่องว่างนับหมื่นที่อยู่ตรงหน้าเขา ละลายเหมือนน้ำแข็งและหิมะเส้นทางอวกาศที่นำไปสู่ยุคท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวปรากฏอยู่ตรงหน้าเขา คิงมูจับมือลิ่งหัวเงื้อก้าวเท้าแล้วเดินเข้าไปในอวกาศ เมื่อคิงมูเดินพร้อมกับสปิริตฟีนิกซ์เข้าสู่เส้นทางอวกาศอย่างสมบูรณ์ พลังอันยิ่งใหญ่ของเวลาและพื้นที่เริ่มทำให้เส้นทางอวกาศที่ฉีกขาดของคิงมูปิดลงอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามในขณะที่ทางเดินในอวกาศกำลังจะปิดสนิท พลังอันยิ่งใหญ่ของเวลาและอวกาศดูเหมือนจะล่อลวงบางสิ่งในยมโลก ภาพที่พังทลายหลุดออกมาจากหมอกแห่งประวัติศาสตร์และปรากฏขึ้นต่อหน้าคิงมู ภาพนั้นยังคงอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามของซ่างชาง เป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนเงียบๆหันหน้าไปทางห้องโถงกลางอันยิ่งใหญ่ เธอแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวเช่นน้ำตกและเสื้อคลุมผ้าไหมแม้ว่าจะมีเพียงมุมมองด้านหลังเดียว แต่เธอก็มองไม่เห็นใบหน้าของเธอ แต่มีความรู้สึกอยู่ในใจของคิงมูนี่คงจะเป็นความงามที่สวยงามของฟังฮัวที่ไม่มีใครเทียบได้ เธอยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆโดยหันหลังให้กับคิงมูราวกับว่าเธอได้ผ่านยุคสมัยเช่นนี้ไปแล้ว ในขณะที่ช่องอวกาศปิดสนิทเสียงถอนหายใจแผ่วเบาก็ดังออกมาจากปากของหญิงสาวในชุดขาวทำให้หัวใจของคิงมูเต้นรัวทันที ไม่ใช่อมตะเพียงเพื่อรอให้คุณกลับมาที่หงเฉิน เสียงนี้เหมือนกับเสียงที่เป็นธรรมชาติ แต่มีความรู้สึกเหงาและความเหงาอย่างมาก หลังจากการถอนหายใจนี้ภาพลวงตานี้ก็พังลงต่อหน้าคิงมูและทางเดินในอวกาศก็ถูกปิดสนิทในขณะนี้ พื้นที่ต้องห้ามทั้งหมดของท้องฟ้าตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้ง ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น บูม ณ ชายแดนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในทุ่งดวงดาวอันรกร้างพื้นที่หลายพันไมล์ระเบิดออกมาเป็นการระเบิด ยิ่งใหญ่อลังการและทรงพลังรุกล้ำเข้าไปในกระแสอันปั่นป่วนของอวกาศโหมกระหน่ำในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้ ร่างสองร่างร่างใหญ่และร่างเล็กเดินออกจากความวุ่นวายในอวกาศมันคือคิงมูและลิ่งฮัวเงอร์ คิงมูหันกลับไปเพื่อควบคุมกระแสน้ำที่ปั่นป่วนในอวกาศนับพันไมล์ให้ราบรื่น จากนั้นจึงพูดกับ ลิ่งหัวเงอร์ขั้นแรกคุณจะพบสถานที่ที่จะหลบหนีและปรับตัวให้เข้ากับกฎจักรวาลของโลกนี้ แม้ว่าโลกทั้งสองจะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ก็ยังมีความแตกต่างอยู่บ้าง นอกจากนี้ในช่วงเวลานี้คุณยังจะเข้าใจวิถีชีวิตในโลกนี้เป็นครั้งแรกซึ่งยังคงแตกต่างจากโลกที่คุณอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้มาก โลกที่เต็มไปด้วยดวงดาวและโลกอ้อยนั้นเป็นโลกที่แตกต่างกันสองใบ ทั้งมุมมองโลกและกฎของจักรวาลแตกต่างกันมาก ฉันเกรงว่าหลิงหวงเอ๋อจะใช้เวลาสักพักในการปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่นี้อย่างเต็มที่ตกลงลิ่งหัวเงอพยักหน้าอย่างชาญฉลาด ฉันจะออกไปก่อนและฉันจะติดต่อคุณตามปกติเมื่อคุณปรับตัวเข้ากับกฎที่นี่อย่างเต็มที่ หลังจากพยักหน้าคิงมูก็ก้าวออกไปและหายตัวไปต่อหน้าลิ่งหัวเงอ ลาก่อน แม้ว่าการแสดงออกของหลิงหวงจะดูไม่เต็มใจเล็กน้อย แต่เธอก็รู้ด้วยว่าเธอต้องคุ้นเคยกับโลกนี้อย่างเต็มที่ก่อนที่เธอจะทำอะไรบางอย่างให้กับผู้อาวุโสได้ มิฉะนั้นเธอจะเพิ่มความสับสนวุ่นวายให้กับผู้เคารพนับถือเท่านั้น เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับโลกนี้ได้เร็วขึ้น และสามารถมาที่ฝั่งของคิงมูโดยเร็วที่สุดลิ่งฮัวเงอร์พบดาวเคราะห์แห้งแล้งทันทีลงจอดที่นั่นและเริ่มล่าถอยและตระหนักถึงกฎจักรวาลของยุคท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว บทที่ 181 แหวนทองแดงเปลี่ยนไป เลือดอมตะหยดหนึ่งไหลผ่านท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่ไร้ขอบเขต และในที่สุดก็มายังโลกตามปลายนิ้วของคิงมูและรวมเข้ากับร่างกายของเขา คิงมูนั่งบนโซฟาและหลับตาเล็กน้อยรู้สึกถึงสถานการณ์และประสบการณ์ของเลือดหยดนี้ในโลกแฟนตาซี ในยุคสตารีสกายมีระยะห่างจากโลกแฟนตาซีหลายสิบล้าน แม้จะมีความแข็งแกร่งของคิงมูแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจจับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแฟนตาซีได้อย่างแม่นยำ ดังนั้นหลังจากที่เลือดหยดนี้กลับมา เขายังคงต้องหลอมรวมความทรงจำในเลือดหยดนี้เพื่อที่จะรู้ทุกอย่าง คิงมูตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าหลังจากผ่านไปไม่ถึงหนึ่งลมหายใจ เขาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งนางฟ้าจางๆพุ่งเข้ามาหม้อสีดำใบเล็กๆและมีแหวนทองสำริดปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ในหม้อสีดำขนาดเล็กมีใบชาโบราณของลัทธิเต๋า108 ชิ้นและได้รับแหวนทองสำริดจากวังอมตะสีบรอนซ์ที่ปิดโดยผู้คนที่โหดเหี้ยม สิ่งของทั้งสองนี้เป็นเพียงสองสิ่งที่คิงมูนำกลับมาจากโลกแฟนตาซี ชินมู่พลิกหม้อสีดำใบเล็กที่บรรจุใบของต้นชาลัทธิเต๋าโบราณเอื้อมมือไปเล่นกับแหวนทองสำริดแล้วพูดกับตัวเองว่า กลายเป็นความมืดมนและปั่นป่วนไม่น่าแปลกใจที่ทุกคนในโลกจะท่องชื่อของฉัน แต่จักรพรรดิองค์นี้ เสียงของคิงมูหยุดลงและมีลำแสงแห่งการไตร่ตรองแอวบขึ้นมาในดวงตาของเขา สุดท้ายเมื่อเขาออกจากโลกแฟนตาซี ภาพของหญิงสาวในชุดขาวบนท้องฟ้าต้องห้ามน่าจะเป็นจักรพรรดิแต่ประโยคสุดท้ายที่เธอพูดหมายความว่าอย่างไร เพื่อไม่ให้กลายเป็นนางฟ้าเพียงเพื่อรอให้คุณกลับมาที่หงเฉิน เธอกำลังรอใครอยู่ มันกำลังรอฉันอยู่หรือเปล่า คิงมูส่ายหัวและยิ้มเมื่อเขาจากไปแล้วจักรพรรดิก็ยังไม่ได้เทศนา เขาจำไม่ได้ว่ามีเหตุพัวพันระหว่างเขากับจักรพรรดิ แต่เมื่อนึกถึงช่วงหลายปีที่เขาเคยอยู่ในโลกของอ้อย ฉินมู่ก็เริ่มไม่แน่ใจเล็กน้อย เขามาที่โลกแห่งอ้อยและรวมเข้ากับพื้นที่ต้องห้ามของชางชาง หลังจากนำทางเผ่าพันธุ์มนุษย์ในสมัยโบราณ เขาก็ถูกปิดในพื้นที่ต้องห้ามของซ่างชาง และตระหนักถึงถนนสายนี้ ตลอดหลายหมื่นปีที่ผ่านมาเพื่อทำความเข้าใจหมื่นวิถีของโลกอ้อยให้ดีขึ้น ครั้งหนึ่งเขาจึงส่งรังสีแห่งวิญญาณออกไปจากกลาง และใช้วิธีการฝันอันยิ่งใหญ่ตลอดกาลเพื่อกลับชาติมาเกิดเป็นนิรันดร์วันระหว่างสวรรค์และโลกและตระหนักถึงวิถีแห่งสวรรค์และโลก ในที่สุดเมื่อเขาตื่นขึ้นเขาก็ประสบความสำเร็จในการเข้าใจเต๋าทั้งหมดจากสวรรค์น้ำตาลทั้งหมดอย่างถ่องแท้ แต่เพื่อความชัดเจนของหลิงไท่หลังจากแยกการรับรู้ของเต๋าออกไป ความทรงจำอันวุ่นวายขององค์การกลับชาติมาเกิดของทุกชั่วอายุก็ถูกลบล้างไปด้วย เขา เป็นไปได้ไหมว่าเขาเคยมีโชคชะตามาบรรจบกันกับจักรพรรดิในการกลับชาติมาเกิดนับหมื่นชั่วอายุคน คิงมูเล่นโดยมีแหวนทองสำริดอยู่ในมืออย่างเงียบๆ บูม ขณะที่คิงมูกำลังนั่งสมาธิประตูก็เปิดออกและเย่ลิงยุนก็เข้ามาจากด้านนอกประตูหน้าแดงและโบกมือด้วยท่าทางที่มีความสุข พ่อผมกลับมาแล้ว มันบ้าไปแล้วที่เล่นสายอีกแล้ว คิงมูมองดูท้องฟ้าสลัวสลัวนอกหน้าต่างแล้วส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากกลับมายังโลกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเย่ลิงยุนมักจะได้พบกับโจลิงเก้ซึ่งกลับมาจาก School of Fire and Fire Academy ด้วยเช่นกันพวกเขาทั้งสองขี่ Star Shuttle Air และเล่นอย่างบ้าคลั่งไปทั่วโลก ด้วยความแข็งแกร่งและความสามารถในการช่วยชีวิตของเย่ลิงยุนในปัจจุบันคิงมูไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของเธอ ดังนั้นเธอจึงทิ้งเธอไว้ตามลำพัง เพราะวันหยุดมันสั้นมากหลังจากผ่านไป10วันเมื่อ Fire Academy เริ่มต้นขึ้นเธอก็ต้องฝึกฝนอย่างเข้มข้นอีกครั้ง ฮีฮีคนก็มีความสุขไม่ได้เล่นอย่างมีความสุขแบบนี้มานานแล้ว บอกแล้วว่าอย่าไปกับฉันจริงสิ เย่ลิงยุนกระโดดไปด้านหลังคิงมูกอดคอของเขาและบ่น คุณออกไปเที่ยวกับน้องสาวตัวน้อยของคุณ ฉันจะร่วมตื่นเต้นด้วย คิงมูไม่มีทางเดินหายใจที่ดี ว้าวพ่อไม่อิจฉาเหรอ เย่หลิงยุนกระพริบตาแซงทำเป็นแปลกใจจากนั้นดูเหมือนเธอจะเห็นแหวนทองสำริดในมือของคิงมูและถามว่า ถือพ่อถืออะไรอยู่แหวน ไม่ใช่แหวนแต่เป็นแหวนฉันเจอมันที่ถนนกู่ฉี วันนี้ คิงมูอธิบายตามความประสงค์ ถนนกู่ฉีเหรอพ่อทุกอย่างที่นั่นหลอกลวงลูกเชื่อไหม เย่ลิงยุนบ่น Ancient Artifact Street นั้นโดยพื้นฐานแล้วปรากฏอยู่บนดาวเคราะห์ทุกดวงในดินแดนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งถือเป็นลักษณะเผ่าพันธุ์มนุษย์ของอารยธรรมระหว่างดวงดาวสมัยใหม่ บนถนนโบราณสายนี้มีของโบราณมากมายขายแต่ของเหล่านี้ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับโลกแห่งการเพาะปลูก ในดินแดนแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้คนมักจะได้ยินข่าวว่ามีคนพบสมบัติบนถนนเครื่องมือโบราณ ดังนั้นถนนโบราณแห่งนี้จึงเป็นสถานที่สำหรับสมบัติ แต่สมบัติมีจำนวนน้อยเกินไปและส่วนใหญ่เป็นของปลอม ขอมาจะไปเล่นครับผมไม่ได้ใช้เงินเลย ชินมู่กล่าว นอกจากนี้แหวนวงนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ของมีค่า เย่ลิงยุนมองไปที่แหวนทองสำริดในมือของคินมูแล้วพยักหน้าจากนั้นยื่นมือหยกบางๆออกมาให้คินมูและทำเครื่องหมายที่คินมู นูโอพ่อโปรดให้ทารกที่คุณพบมาให้ฉันด้วยและให้ฉันระบุมันให้คุณวันนี้ฮิฮิ คุณผู้หญิง คิงมูหยุดชั่วคราวเพื่อเล่นแหวนทองสำริดแต่สุดท้ายก็วางมันลงบนฝ่ามือของเย่ลิงยุน หลังจากที่คิงมูนำแหวนทองแดงนี้มามันก็เงียบไม่มีการดำเนินการใดๆตอนนี้ให้เย่ลิงยุนดูไม่น่าจะมีปัญหา ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเขาก็สามารถหยุดมันได้ทันเวลา เย่หลิงหยุนหยิบแหวนทองแดงที่ค่อนข้างเท่นี้จากมือของฉินมู่และวางไว้ต่อหน้าต่อตาเธอเธอมองดูใกล้ๆแต่ดูเหมือนจะไม่พบสิ่งแปลกๆ มันเป็นแค่แหวนธรรมดา เย่หลิงหยุนส่ายหัวราวกับผิดหวังจากนั้นเธอก็กลอกตาและรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอ เธอหยิบแหวนมาเปรียบเทียบบนนิ้วของเธอ จากนั้นก็สุ่มสวมนิ้วหยกและเหยียดนิ้วนี้ต่อหน้าต่อตาของขิ้นมูและยิ้มเบาๆ พ่อครับคุณดูดีไหม บัส ขณะที่เย่หลิงหยุนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นการกลายพันธุ์ก็เกิดขึ้น และแหวนทองสำริดโบราณที่เงอะงะซึ่งสวมอยู่บนนิ้วหยกของเธอก็เปล่งประกายนางฟ้าสลัวสลัวขึ้นมา ดูเหมือนว่าจะมีพลังในการทำสมาธิจากแหวนทองสำริดนี้ตื่นขึ้น บทที่ 182 ส่งเสริมอาณาจักรจารึก เมื่อพลังนี้เพิ่มขึ้นจากแหวนทองสำริดขิ้นมูรู้สึกได้เป็นครั้งแรก ดวงตาของเขาหรี่ลงปลายนิ้วของเขายกขึ้นเล็กน้อยและเขาต้องการถอดแหวนทองสำริดออกจากมือของเย่หลิงหยุนเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามหลังจากหายใจได้สักพักขิ้นมูก็ยกปลายนิ้วขึ้นเล็กน้อยแล้ววางมันลงอีกครั้ง ด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นจากวงแหวนทองแดง เขาไม่รู้สึกถึงอันตราย เย่หลิงยุนสวมแหวนทองสำริดและยืนอยู่ที่นั่นอย่างโง่เขลา คลื่นของน้ำนางฟ้าซึ่งอ่อนนุ่มและเหมือนน้ำผันผวนจากแหวนทองสำริดบนนิ้วหยกของเธอ และห่อหุ้มร่างกายอันบอบบางของเธอ บูม ทันใดนั้นพลังศักดิ์สิทธิ์อันแพรวๆซึ่งมีร่างกายของเย่หลิงหยุนเป็นศูนย์กลาง ก็ระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันราวกับคลื่นปั่นป่วนที่กระทบไปทุกทิศทาง ในขณะที่ความผันผวนนี้เกิดขึ้นขิ้นมูโบกมือและตั้งค่าการป้องกันถัดจากเย่หลิงยุนมิฉะนั้นหากปล่อยให้ความผันผวนนี้หายไป ฉันเกรงว่าอาคารที่พักอาศัยจะถูกทำลายทั้งหมด มันกำลังจะทะลุเข้าไปแล้ว ขิ้นมูแตะคางของเขาเย่ลิงยุนได้มาถึงจุดสุดยอดของอาณาจักรการขัดเกลากระดูกแล้วก่อนเริ่มวันหยุด เขาสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งจารึกได้ด้วยเท้าเพียงข้างเดียวเท่านั้น ตอนนี้หลังจากได้รับการกระตุ้นและได้รับอิทธิพลจากเซียนหัวที่ถูกปล่อยออกมาจากแหวนทองสำริดในที่สุดเย่ลิงยุนก็ต้องการที่จะบุกทะลวงอาณาจักรการขัดเกลากระดูกและกลายเป็นพระภิกษุในขอบเขตการจารึก พื้นผิวร่างกายของเธอนุ่มนวลและส่องสว่างราวกับชิ้นหยกคริสตัลเรียงต่อกันมีลวดลายศักดิ์สิทธิ์ปรากฏบนพื้นผิวกระดูกของเธอ ข้อความศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงสุดที่เกิดจากการควบแน่นข้อความศักดิ์สิทธิ์206 ข้อความก็ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า แยกออกเป็น206 ชิ้นอีกครั้งจากนั้นจึงประทับตราลงในกระดูกที่เกี่ยวข้อง กระดูกหยกที่มีลักษณะคล้ายคริสตัลเปล่งประกายด้วยทองคำสีซีดเล็กน้อย และสัญลักษณ์ต่างๆก็กระพริบเหมือนกับการตัดโซ่ตรวนและยอมรับการบัพติศมาด้วยแสงของอักษรรูน ด้วยการริบหรี่ของแสงรูนลมหายใจของเย่หลิงหยุนก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ในส่วนลึกของดวงดาวคู่ของเธอแม้แต่สัญลักษณ์สีทองที่สดใสและพร่ามัวสองดวงก็ปรากฏขึ้น ราวกับควบแน่นระหว่างโลกกับโลก กฎและระเบียบ บนแหวนทองสำริดคลื่นแห่งความเป็นอมตะพุ่งออกมา ล้อมรอบด้วยเย่หลิงหยุนเหมือนรังไหมขนาดใหญ่ห่อตัวเธอไว้ข้างใน ต่อมาบนกระดูกของเย่หลิงหยุนสัญลักษณ์ต่างๆของรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ก็กระพริบ ราวกับดวงดาวหนาแน่นกระจัดกระจายอย่างหนาแน่นในเนื้อและกระดูกของเธอ ลมหายใจอันแรงกล้าพลุ่งพล่าน สัญลักษณ์ที่สดใสในร่างกายเหล่านี้คือการแสดงอัจฉริยะของเย่หลิงหยุนหลังจากได้รับการเลื่อนตำแหน่งเข้าสู่อาณาจักรแห่งการจารึก และแสดงถึงศักยภาพของเธอ ในตอนแรกการต่อสู้ในขอบเขตการขัดเกลากระดูกเสร็จสมบูรณ์ และในที่สุดฉันก็ได้รับผลตอบแทนอย่างใจดีแล้ว สัญลักษณ์ต่างๆในร่างกายของเย่หลิงหยุนนั้นเกินจะนับ ถ้าพระอื่นเห็นฉากนี้คงพูดยากเพราะตกใจจำนวนสัญลักษณ์ที่ปรากฏในร่างกายของเย่หลิงหยุนในวันนี้ แม้แต่พระมนุษย์ที่มีความสามารถมากที่สุดในยุคท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวก็ยังยากจะเทียบได้ ต่อมาสัญลักษณ์อันน่าตื่นตาเหล่านี้ก็จางหายไป และเส้นใหม่ก็เริ่มปรากฏบนกระดูกในร่างกายของเย่หลิงหยุน อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏก่อนหน้านี้ รูปแบบที่ปรากฏในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ถูกถ่ายทอดออกมาตามความคิดของเย่หลิงหยุน การก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งการจารึกคือเมื่อคุณเริ่มสัมผัสกฎเกณฑ์ต่างๆของจักรวาลอย่างแท้จริงในขอบเขตการจารึกรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นภายในร่างกายจะไม่ถูกสร้างขึ้นอย่างอิสระอีกต่อไป แต่พระภิกษุจำเป็นต้องจารึกตัวเอง รัฐนี้ลำบากมากถือได้ว่าเป็นเกณฑ์ใหญ่ประการแรกที่พระภิกษุจะต้องเผชิญ จะต้องจารึกไว้บนกระดูกและเนื้อของร่างกาย การก้าวไปข้างหน้าแต่ละก้าวเป็นเรื่องยากมาก และต้องใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝน ขอบเขตจารึกแบ่งออกเป็นระยะเริ่มต้น ระยะกลางระยะสุดท้ายและความสมบูรณ์แบบ4ระดับทุกครั้งที่ข้ามรัฐเล็กๆจะต้องฝึกฝนให้หนักและใช้เวลาให้มาก ในโลกอขององค์การปฏิบัติพระภิกษุมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าทุกครั้งที่เลื่อนระดับขอบเขตจารึกจะไม่ยากน้อยกว่าครั้งก่อนตั้งแต่ระดับปรับแต่งกระดูกจนถึงระดับ9แน่นอนว่าคนรุ่นที่มีความสามารถและมีความสามารถจะใช้เวลาค่อนข้างสั้นกว่า เช่นเดียวกับเย่ลิงยุนเขาได้ปรับกระดูกทั้งหมดของเขาให้อยู่ในระดับที่สมบูรณ์แบบในสภาพแวดล้อมการขัดเกลากระดูก และวางรากฐานที่มั่นคงการฝึกฝนในขอบเขตจารึกจะค่อนข้างเร็วขึ้น เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนความเร็วขององค์การฝึกฝนจะลดลงมากอย่างแน่นอน รังไหมนางฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยหมอกล้อมรอบเย่ลิงยุนและหลังจากนั้นเกือบ1วันลมหายใจของเธอก็กลับมาคงที่อีกครั้ง แหวนทองสำริดกลับสู่ความเงียบและฟื้นฟูรูปลักษณ์ที่ไม่โอ้อวดก่อนหน้านี้และดอกไม้นางฟ้าจางๆที่อยู่รอบๆเย่หลิงหยุนก็ค่อยๆจางหายไปจนหายไป ในตอนท้ายในที่สุดเย่หลิงหยุนก็ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆแสงสีทองสองดวงส่องประกายลึกเข้าไปในรูม่านตาของเธอทั้งฉลาดและลึกลับลมหายใจของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถึงระดับที่สูงกว่าเมื่อก่อน ฉันได้บุกเข้าไปในขอบเขตจารึกหรือเปล่าเย่หลิงหยุนพึมพำกับตัวเองดวงตาของเธอหายไปพร้อมกับแสงสีทองและเธอก็สับสนเล็กน้อย คุณได้ทะลวงผ่านอาณาจักรจารึกไปแล้วจริงๆบัดนี้ผ่านมาอีก1วันแล้ว คิงมูอธิบายว่าเมื่อมองดูท่าทางงุนงงเล็กน้อยของเย่ลิงยุนก็มีร่องรอยของความกังวลปรากฏขึ้นในดวงตาของคิงมู มีอะไรผิดปกติกับฉัน ฉันแค่ไม่รู้สึกมีความสุขเลยแต่ก็รู้สึกเศร้านิดหน่อย เย่ลิงยุนส่ายหัวแอและทิ้งความรู้สึกแปลกๆที่เพิ่งผุดขึ้นมาในใจของเขา พ่อแหวนทองสำริดนี้ดูเหมือนจะเป็นสมบัติเย่หลิงหยุนมองไปที่แหวนทองสำริดที่สวมด้วยตัวเองบนนิ้วหยกและกลับมาเรียบง่ายและธรรมดาอีกครั้งและพูดอย่างสงสัย ตอนนี้ดูเหมือนเธอจะรู้สึกถึงลมหายใจเย็นใจเย็นไหลออกมาจากแหวนทองสำริดนี้ซึ่งช่วยให้เธอทะลวงเข้าสู่อาณาจักรแห่งการจารึกได้ เพราะมันอาจเป็นสมบัติคุณจึงควรสวมใส่มันคิงมูพูดด้วยความกดดันเมื่อดูการแสดงของแหวนทองแดงในตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจงใจช่วยเย่หลิงหยุนในกรณีนี้คิงมูรู้สึกว่าเป็นการดีกว่าที่จะมอบแหวนทองแดงนี้ให้กับเย่หลิงหยุน บางทีอาจจะเกิดผลที่ไม่คาดคิดในอนาคต บทที่183ภารกิจทดลองดวงดาวหอคอยมังกร วันหยุดสั้นๆ10วันผ่านไปในพริบตาในช่วง2วันสุดท้ายของวันหยุดคิงมูและเย่ลิงยุนได้ขึ้นรถรับส่งลิงมูสตาร์ชัตเทิลแล้วและรีบกลับไปที่ Palace of Fire Science หลังจากที่เย่หลิงหยุนรีบกลับไปที่ Academy of Fire and Fire ปีการศึกษาใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ในจักรวาลเสมือนจริงนักเรียนในชั้นเรียนของเย่หลิงหยุนมารวมตัวกันอีกครั้ง เมื่อที่ปรึกษาหลิงคุนมาถึงเย่หลิงหยุนมองไปรอบๆและต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามีคนเหลือน้อยกว่า90คนในชั้นเรียนและมากกว่า100คน ทั้งสถาบันดับเพลิงในปีการศึกษานี้อัตราการกำจัดน้องใหม่อยู่ที่ 15.3% ดังนั้นฉันยังคงดีใจมากที่ได้พบคุณที่นี่ในวันนี้ หลิงคุนมองไปที่นักเรียนด้านล่างแล้วพูดช้าๆปีนี้ผ่านไปแล้วการทดสอบของ Fire Academy นั้นรุนแรงแค่ไหนฉันเชื่อว่าแม้ว่าฉันจะไม่พูดแต่คุณก็น่าจะรู้เรื่องนี้อยู่ในใจ ดังที่หลิงคุนพูดเขายื่นนิ้วออกไปและชี้ไปที่นักเรียนทุกคนในชั้นเรียน ในระหว่างการฝึกอบรมและการทดลองในปีนี้ พวกคุณ 19 คนถูกคัดออกด้วยเหตุผลหลายประการ และถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ถูกกำจัด แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะจะมีการทดสอบที่โหดร้ายรอคุณอยู่ และเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เสียงของหลินคุนก็หยุดชั่วคราว แล้วพูดอย่างมีความหมาย แม้ว่าปีการศึกษานี้จะผ่านไปแต่คุณยังไม่ถูกกำจัดแต่ช่องว่างระหว่างคุณกลับกว้างขึ้น ตอนนี้บางคนได้รับการปลูกฝังในสภาพแวดล้อมที่มีจารึก และบางคนยังคงดิ้นรนเพื่อแลกเปลี่ยนเลือด งานที่ไฟอะคาเดมี่มอบหมายให้คุณนั้นโดยเฉลี่ยอยู่เสมอ นักเรียนที่เหลือที่มีความแข็งแกร่งไม่เพียงพอจะไม่ได้รับการพิจารณา ดังนั้นการขาดความแข็งแกร่งและการกำจัดจึงเป็นเรื่องของเวลา อัญญประกาศคู่ ทั้งห้องเรียนเงียบงันและปากของหลินคุนบางคนซึ่งเป็นนักเรียนที่มีกำลังถอยหลัง มีเหงื่อออกเล็กน้อยบนหน้าผากด้วยซ้ำ บางคนเพิ่งใช้เวลาปีการศึกษาเพื่อความปลอดภัย และรู้สึกอิ่มเอมใจโดยไม่ถูกคัดออก ตอนนี้คำพูดของลินคุงฟังดูเหมือนเสียงระฆังเตือนในหูของพวกเขา เอาละวันนี้เป็นวันแรกของปีการศึกษาใหม่ ฉันจะพูดมาก2วันต่อมาสำหรับชั้นเรียนปัจจุบันของคุณ จะมีงานทดลองโดยรวมสำหรับไฟอะคาเดมี่ไปยังกล่องจดหมายเสมือนของคุณ หลังจากการกล่าวสุนทรพจน์ร่างของหลินคุนก็หายไปต่อหน้าทุกคน ไม่นานหลังจากออกจากชั้นเรียนเย่หลิงหยุนได้รับอีเมลเสมือนจริงที่ส่งถึงนักศึกษาใหม่ในชั้นเรียนนี้โดยไฟแอนด์ไฟอะคาเดมี่ ฉันไม่รู้ว่าภารกิจทดลองครั้งนี้คืออะไร แววตาของเย่หลิงหยุนฉายแววแห่งความคาดหวังจากนั้นจดหมายเสมือนก็ถูกเปิดออก ภารกิจทดลองดราก้อนทาวเวอร์สตาร์ข้อจำกัดด้านความแข็งแกร่งของนักศึกษาใหม่ที่เข้าร่วมในการทดลอง ระดับ 2 ขึ้นไปของโรงกลั่นกระดูก สถานที่ภารกิจ สถานที่ทดลองดวงดาวหอคอยมังกร วัตถุประสงค์ของภารกิจ สังหารกลุ่มปีศาจพื้นเมือง ร็อกดราก้อน บนดาวดราก้อนทาวเวอร์ล่าแกนมังกรและแลกคะแนน ระยะเวลาของภารกิจคือ 1 เดือน รับ 10,000 คะแนนและทำภารกิจให้สำเร็จ รางวัลภารกิจ คะแนนการมีส่วนร่วม 6,000 คะแนน รางวัลพิเศษ 1 เป็นครั้งแรกในเดือนมกราคมผู้ที่ได้รับ 1 ล้านแต้มแรกจะได้รับครึ่งหนึ่งของ Thousand Feather รางวัลพิเศษ 2 รับ 1 ล้านคะแนนภายใน 1 เดือน และเป็นคนแรกที่เข้าใกล้หอคอยวิญญาณลึกลับหลักของดราก้อนทาวเวอร์สตาร์คุณจะได้รับโอกาสในการสืบทอดหอคอยวิญญาณ ไฟล์แนบ Tower of Soul Tower of Soul of Soul คือชีวิตพิเศษที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาล มันถูกทิ้งไว้โดยราชากลั่นวิญญาณ ภายในจิตวิญญาณแห่งวิญญาณ มันสามารถทำให้วิญญาณของนักบวชอารมณ์ได้ ผู้ที่ผ่านการทดสอบวิญญาณสามารถรับมรดกของ Soul Ringing King ได้เช่นกัน หอคอยวอนฮุนซึ่งตั้งอยู่ในดราก้อนทาวเวอร์สตาร์ถูกค้นพบครั้งแรกโดยเทอรานและกลายเป็นสถานที่มรดกลับที่เทอรานเป็นเจ้าของเปิดทุกๆ 300 ปีและในแต่ละครั้งมีสถานที่ 36 แห่งในหอคอยควนฮุน พันธกิจนั้นสั้นมากแต่ปริมาณข้อมูลที่มีอยู่ในนั้นมีมาก ยังคงมีข้อจำกัดด้านพลังงานในการเข้าร่วมภารกิจทดลองนี้ ไม่น่าแปลกใจที่ลินคุงพูดแบบนั้นมาก่อน เมื่อดูการเปิดคำอธิบายภารกิจนี้ เย่หลิงหยุนก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ภารกิจนี้มีความแข็งแกร่งที่จำกัด กล่าวคือไม่ใช่ว่านักเรียนใหม่ทุกคนจะสามารถเข้าร่วมในภารกิจทดลองดราก้อนทาวเวอร์สตาร์ได้ ความล้มเหลวในการเข้าร่วมภารกิจทดลองหมายความว่าคุณไม่สามารถฝึกฝนตัวเองให้เร็วขึ้นและได้รับคะแนนการมีส่วนร่วมซึ่งเกือบจะเป็นวงจรอุบาท เช่นเดียวกับนักเรียนเหล่านั้นที่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะมีส่วนร่วมในภารกิจทดลอง ช่องว่างระหว่างพวกเขากับนักเรียนคนอื่นๆจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดจะถูกกำจัดและกลายเป็นเรื่องแน่นอน ตอนนี้เย่ลิงยุนเป็นผู้ฝึกฝนล่วงหน้าของขอบเขตการจารึก แม้แต่ในช่วงนักศึกษาใหม่ความแข็งแกร่งของเธอก็อยู่ในระดับสูงสุด ดังนั้นขีดจำกัดความแข็งแกร่งนี้ เย่หลิงหยุนไม่จำเป็นต้องกังวลโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดรางวัลพิเศษสำหรับการทำภารกิจสำเร็จทำให้เย่หลิงหยุนรู้สึกตื่นเต้น วิธีร่างกายเฉียนหอยู่ถูกสร้างขึ้นโดยอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์และปราชญ์แห่งเฉียนหอยู่ เมื่อไร่ว่ากันว่าจะมีรูปผีของเฟยหงจิงอยู่ นี่เป็นกลโกงที่ทรงพลังมากสำหรับกฎร่างกาย เมื่อเย่ลิงยุนเยี่ยมชม Treasure Pavilion มาก่อนกฎร่างกายขนนกพันนี้เป็นหนึ่งในกลโกงกฎร่างกายที่ต้องการมากที่สุด แต่ราคาที่น่าสยดสยองทำให้สัมผัสจิตวิญญาณของเย่ตกตะลึงเท่านั้น วิธีร่างกายขนนกพันนี้ราคาทั้งหมดแม้กระทั่งคะแนนสมทบ 300,000 คะแนน แม้ครึ่งแรกยังต้องมีคะแนนสมทบ 100,000 คะแนน ด้วยคะแนนการมีส่วนร่วมมากมายตอนนี้เย่หลิงหยุนจะมีได้อย่างไร ดังนั้นแม้ว่าเธอจะโลภขนพันเส้นมากแต่เธอก็ไม่สามารถคว้ามันมาได้ แต่ตอนนี้ในภารกิจทดลอง Dragon Tower Star ครึ่งแรกของเทคนิค Thousand Feather Body ยังถูกนำเสนอเป็นรางวัลอีกด้วย หากคุณสามารถทำภารกิจพิเศษแรกสำเร็จและรับ1 ล้านแต้มคุณจะได้รับขนนกนับพัน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้อารมณ์ของเย่หลิงหยุนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย เธอมีกลยุทธ์การใช้ดาบแบบตัวสะกดในการรุก และการป้องกันของเธอก็ไม่มีใครหยุดยั้งได้ สิ่งเดียวที่เธอขาดในตอนนี้คือทักษะที่ดีพอ และตอนนี้ตราบใดที่เธอได้รับครึ่งแรกของพันขนนก กระดานสั้นสุดท้ายก็จะถูกสร้างขึ้นด้วย ไม่ว่าภารกิจนี้จะยากแค่ไหนฉันจะได้ขนนกพันเส้นนี้แน่นอน เย่หลิงหยุนพูดกับตัวเองน้ำเสียงเต็มไปด้วยความหนักแน่น บทที่ 184 ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ รางวัลพิเศษหนึ่งนี้ทำให้เย่หลิงหยุนรู้สึกตื่นเต้นแล้ว และรางวัลพิเศษสองนี้ในแง่ของความล้ำค่านั้นยิ่งกว่าขนนับพันเสียอีก หอคอยวิญญาณการทดสอบวิญญาณและมรดกที่เหลือจากการดำรงอยู่ของหวังซูจิง จิตวิญญาณของจิตวิญญาณนั้นลึกลับที่สุด และในโลกแห่งการฝึกฝนความลึกลับและมรดกของจิตวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่หายากและมีค่าที่สุด ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณสามารถช่วยพระภิกษุได้อย่างล้นหลาม เช่นเดียวกับเย่หลิงหยุนตอนนี้หากวิญญาณของเธอแข็งแกร่งขึ้นการแกะสลักอักษรรูนในกระดูกและเนื้อของเธอก็จะง่ายขึ้น ความเร็วในการฝึกฝนจะเร็วขึ้น และในหลายอาณาจักรที่อยู่เบื้องหลัง ความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณเป็นตัวกำหนดโดยตรงว่าวิญญาณสามารถไปบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติทางจิตวิญญาณได้ไกลแค่ไหน ดังนั้นมรดกหรือวิธีการลับที่สามารถเสริมความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณจึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและประเมินค่าไม่ได้ที่สุด การทดลองนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องทำให้ดีที่สุด เย่หลิงหยุนพึมพำ เธอรู้ดีว่าหลังจากที่ได้เห็นรางวัลอันล้ำค่าเหล่านี้แล้ว น้องใหม่ทุกคนที่เข้าร่วมในการประเมินการทดลองนี้จะใช้จุดแข็งทั้งหมดของพวกเขาอย่างแน่นอน สิ่งที่รอเธออยู่คือการแข่งขันอันดุเดือด 2 วันต่อมาเอ็กซิงทูโอมากกว่า 10 คนมาที่ไฟอะคาเดมี่และน้องใหม่ทุกคนที่ตรงตามเงื่อนไขการประเมินจะถูกกลับและมุ่งหน้าไปยังลองแท็กซิง เพื่อรับการประเมินการทดลอง การประเมินการทดลองครั้งนี้แตกต่างไปจากครั้งก่อน นอกจากนักศึกษาใหม่ในไฟอะคาเดมี่แล้วยังมีนักศึกษาชั้นหนึ่งมากกว่า 10 คน รวมถึงมหาวิทยาลัยซิงเง่ด้วย ดังนั้นจึงหมายความว่าการแย่งชิงรางวัลสุดท้ายทั้งสองนั้นจะเข้มข้นยิ่งขึ้น ระหว่างทางไปลองตาสตาร์มีรถรับส่งสตาร์ชัตเทิลของมหาวิทยาลัยซิงเง่อยู่บนเรือ อาจารย์บาตูกล่าวตักเตือนนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยกาแล็กซี่เป็นครั้งสุดท้าย สรุปคือตั้งเป้าหมายไว้ที่รางวัลพิเศษอันแรกได้เลย ส่วนรางวัลพิเศษ2อย่าคิดมากจะได้รับรางวัลนี้ต้องทำแบบทดสอบให้ครบนะครับ บอกเลยว่าในนักศึกษาใหม่ทุกคนไม่มีใครสามารถจบมันได้ คุณบาตูคุณหมายถึงอะไร คิ้วของจันเตียนขมวดคิ้วน้ำเสียงของเขางุนงงมาก ในขณะนี้จานเทียนเต็มไปด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้แบบเผด็จการ และพฤติกรรมการฝึกฝนของเขาได้ทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรจารึกแล้ว เฮ้พวกคุณรู้ไหมโควต้านี้สำหรับการเปิด Soul Tower ทุกครั้งคือใคร บาตูส่ายหัวแล้วยิ้ม ทุกครั้งที่ฉันเข้าไปในหอคอยแห่งวิญญาณนี้เพื่อทดสอบและส่งต่อ ส่วนใหญ่แข็งแกร่งในอาณาจักรแห่งชีวิตและความตาย บางครั้งแม้แต่การดำรงอยู่ของอาณาจักรวิญญาณก็ยังเข้าสู่หอคอยแห่งวิญญาณนี้เพื่อรับมรดก เมื่อเข้าใกล้โซลทาวเวอร์คุณจะสามารถได้รับคุณสมบัติการสืบทอด ฟังดูง่ายแต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ จิตวิญญาณของพระภิกษุเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและแข็งแกร่งขึ้นเมื่อความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น หากคุณต้องการอยู่ใกล้กับหอคอยแห่งวิญญาณนี้ ขั้นต่ำคือความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของผู้แข็งแกร่งที่เข้าสู่อาณาจักรแห่งชีวิตและความตายเป็นครั้งแรก ตอนนี้คุณอยู่จุดสูงสุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากการฝึกฝนสภาพแวดล้อมการจารึก มันจะมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร ดังนั้นพยายามเข้าใกล้วิญญาณแห่งวิญญาณเป็นการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ ตราบใดที่คุณทำภารกิจพิเศษ2สำเร็จและได้รับโควต้ามรดกอย่าคิดเกี่ยวกับมัน ปรากฏว่าเป็นเช่นนั้น หลังจากได้ยินคำอธิบายของบาทูจานเทียนก็พยักหน้าเบาๆ ทันใดนั้นร่างของเย่หลิงหยุนก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา นับตั้งแต่จานเทียนพ่ายแพ้ให้กับเย่หลิงยุนในการเดินทางไปยังสนามรบนอกอาณาเขตครั้งสุดท้ายเย่หลิงยุนก็ปรากฏตัวในใจของเขาเสมอ สำหรับจานเทียนที่ภาคภูมิใจมากความพ่ายแพ้ครั้งนั้นถือเป็นความอัปยศที่ยากจะลบล้าง ตั้งแต่ฉันกลับมาจากสนามรบนอกอาณาเขต ฉันฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งเข้าร่วมในการทดลองอย่างบ้าคลั่ง และรัฐธรรมนูญของราชาแห่งสงครามที่ไม่อาจทำลายได้ก็ถูกขุดขึ้นมาเพิ่มเติม ตอนนี้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เย่หลิงหยุนรอฉันอยู่คราวนี้ฉันจะเอาชนะคุณแน่นอน อัญญประกาศคู่ จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ดุเดือดปรากฏขึ้นในสายตาของจานเทียน สำหรับเขานี่จะเป็นการต่อสู้เพื่อแก้แค้น เขารอวันนี้มานานแล้ว ในการบินหนึ่งวันในที่สุดก็มีกระสวยอวกาศมากกว่า100ดวงก็มาถึงดราก้อนทาวเวอร์สตาร์ เย่ลิงยุนมองออกไปผ่านหน้าต่างของซิงชูโอและภาพอันงดงามที่อยู่ตรงหน้าเธอทำให้เธอหายใจไม่ออกดราก้อนทาวเวอร์สตาร์แม้จะตั้งชื่อตามดวงดาวก็ตาม แต่สิ่งที่ปรากฏต่อเธอคือดินแดนขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ในความว่างเปล่า ดินแดนนี้กว้างใหญ่มากจนมีพื้นที่ประมาณอย่างน้อยก็ใหญ่เท่ากับพื้นที่ผิว10โลก ในพื้นที่ตอนกลางของทั้งทวีปหอคอยสูง 90,000 ลี้ที่มีลักษณะเป็นสีฟ้าน้ำทะเล ยืนอย่างเงียบๆอยู่ที่นั่นดูเหมือนว่าจะทะลุโดมท้องฟ้า แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลกันมาก แต่เย่หลิงหยุนก็ยังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอันสง่างามและกระจายตัวที่เล็ดลอดออกมาจากเจดีย์สูงตระหง่านอย่างคลุมเครือ กระสวยดาวมากกว่า 100 ดวงที่บรรทุกนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยการเพาะปลูกต่างๆหยุดสุ่มรอบๆขอบดินแดนลอยน้ำขนาดใหญ่นี้และจากนั้นน้องใหม่ที่มีชื่อเสียงก็ก้าวออกมาจากกระสวยดาว บนดาวดราก้อนทาวเวอร์มอนสเตอร์ที่ทรงพลังระดับสูงทั้งหมดถูกจำกัดความสามารถในการเคลื่อนที่ภายในเดือนนี้ ดังนั้นคุณเพียงแค่ต้องมุ่งความสนใจไปที่มังกรหินเท่านั้น หลังจากเดือนมกราคมคุณเพียงแค่ต้องรอในสถานที่ แน่นอนว่าจะมีรถรับส่งดาวไปรับคุณ หลังจากที่ที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยฝึกฝนต่างๆมอบหมายให้พวกเขาในที่สุดกระสวยดาวทั้งร้อยก็บินจากไปอีกครั้ง โอเคเดินหน้าต่อไป เย่หลิงหยุนมองขึ้นไปที่เจดีย์สูงตระหง่านที่เต็มไปด้วยนิมิต จากนั้น เดินไปทางดาวหอคอยมังกร